สวัสดี เราชื่อฟ้า เราเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มาจากบ้านที่แสนจะอบอุ่น เรามีความฝันอยู่อย่างที่อีกนิดเดียวก็ใกล้จะมาถึงแล้ว คือการไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แต่ความฝันนี้เนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะเลย เราทั้งเก็บเงินทั้งทำงานพิเศษ ก็ยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายสักที จนเราได้มาเจอกับเพื่อนคนหนึ่งใน Facebook แล้วดูเหมือนเขาคนนี้จะทำให้ฝันของเราเป็นจริง ลองดูก็แล้วกัน แค่100เดียวเองไม่เสียหายหรอก
ฮัลโหลจ้ะน้องฟ้า ได้เงินที่พี่โอนให้ได้ยังจ๊ะ300ตามสัญญา พี่เห็นว่าฟ้าเป็นคนกันเอง พี่เลยอยากจะบอกโปรลับให้ ถ้าฟ้าชวนเพื่อนมาลงทุนหนึ่งคน พี่จะให้ค่าคอมคนละ100 บาท ฟ้าลองไปชวนเพื่อนดูนะ แล้วเราจะรวยไปด้วยกัน
เออฟ้า ช่วงนี้แกไปทำอะไรมาถูกหวยเหรอ ทำไมดูรวยขึ้น ทีแต่ก่อนเห็นซื้อข้าวเลือกแล้วเลือกอีก
เปล่า แกก็รู้นี่ว่าเราไม่ชอบเรื่องเสี่ยงโชค ที่เราดูรวยขึ้นก็เพราะว่าเราไปลงทุนกับพี่ที่รู้จัก ลงทุนไป2 ถึง 3 รอบเนี่ยได้เงินคืนมาตั้งหลายพันเลยนะ ถ้าอิงสนใจบอกฟ้าได้นะ ได้ค่าคอมด้วยแหละ
ใจเย็นก่อนนะ แน่ใจแล้วเหรอว่าจะไม่โดนโกง เมื่อวันก่อนเรายังเห็นคุณสรชัยอ่านข่าวคนโดนโกงอยู่เลยนะ
โกงเกงอะไรกันเมื่อวานเรายังได้เงินคืนอยู่เลย แกรู้จักปะ High Risk High Return อย่าป๊อตไปหน่อยเลยนะ
เออเออ นี่ฉันเตือนแกแล้วนะ ถ้ามันได้จริงรวยจริงก็ดีใจด้วยแล้วกัน
อ่ะอิง เราเอาเงินที่แกฝากลงทุนมาให้ เราว่าเงินแค่นี้มันยังไม่พอว่ะ ไปหาเพื่อนมาลงทุนดีกว่า
เออ เอาดิ เห็นหลายคนถามมาเหมือนกัน
เราจะรวยไปด้วยกัน
เราจะรวยไปด้วยกัน
โห รอบนี้ยายฟ้าโอนมาตั้ง5,000สงสัยต้องถึงเวลาบล็อกละ
ฮัลโหลฟ้า
อิง แย่แล้ว ทำไงดี ไอพี่เป้มันเชิดเงินเราหนีไปหมดแล้ว รอบนี้พวกเราลงเงินไปเยอะด้วย
เฮ้ยได้ไงฟ้า เราขอเงินแม่มาตั้ง1,000 กว่าบาท ถ้าฟ้าหาเงินมาคืนเราไม่ได้ เราขาดกัน ฮัลโหลอิง อิงอย่าเพิ่งวาง ฮัลโหล โถเว้ย
ตั้งแต่วันนั้น เราถูกเพื่อนรอบตัวกดดันอย่างหนัก จนต้องทุบกระปุกเอาเงินที่เก็บหอมรอมริบมาหลายปี เอาคืนให้เพื่อน หลังจากนั้นชีวิตเราก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเพื่อน แต่โชคดีที่ยังมีอีกคนที่เข้าใจเรา
อ้าวฟ้ายังไม่กินข้าวเหรอ กินสิกินสิเราอิ่มพอดี ขอนั่งด้วยคนได้ปะ เออฟ้า เราเห็นฟ้ากับอิงมีปัญหากัน มีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ เราคิดว่าฟ้ากับอิงคงจะได้บทเรียนจากครั้งนี้ ว่าโลกโซเชียลอ่ะมันเหมือนกับดาบสองคม แค่คลิกเดียวก็ทำให้คนคนหนึ่งต้องแย่ขนาดนี้ เราคิดว่าฟ้าคงจะไม่ทำผิดซ้ำสองนะ
ขอบใจเตยมากๆนะ คราวนั้นเราน่าจะเชื่อเตย คราวนี้เราเข็ดแล้วแหละ เราจะจำบทเรียนนี้ไว้และไม่ให้คนอื่นโดนแบบเรา
สวัสดีค่ะ เล่นจริงได้จริงนะคะ